เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต
เปิดประตูสู่กกต เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการเจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์บ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะคะกับเรื่องราวของการเลือกตั้งและการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนำมาฝากกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากวิทยากรท่านเป็นผู้ตรวจการสำนักผู้ตรวจการจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเราอยู่กับคุณวีระยี่แพรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณนันประภัสและก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะเนื่องจากบอกว่าท่านอยู่ในสำนักผู้ตรวจการนะคะสำนักผู้ตรวจการเนี่ยของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องทำอะไรบ้างอะคะ
ครับผม สำนักผู้ตรวจการเนี่ยก็เหมือนส่วนราชการทั่วไปตรงที่เป็นเป็นผู้ตรวจนะครับ เป็นผู้ตรวจของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะให้ตรวจเนี่ยรับผิดชอบเนี่ยเป็นเป็นรายพื้นที่ ก็จะมีทั้งหมดสิบเขตตรวจการของการเลือกตั้งครับ ก็จะทำหน้าที่ในการรับผิดชอบเขตที่ตัวเองดูจังหวัดนะครับ ก็คือติดตามดูแลการปฏิบัติงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับอย่างของผมเนี่ยรับผิดชอบอยู่สิบสองจังหวัด ก็ต้องดูสิบสองจังหวัดเนี่ยว่ามีการปฏิบัติงานเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ เป็นไปตามระเบียบไหม แล้วก็ถ้าทำงานแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรก็ต้องให้คำแนะนำในในการปฏิบัติงานกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด เราฟังปัญหาอุปสรรคต่างๆในการทำงาน แล้วก็แก้ไขปัญหาในการทำงานทั้งหมดของของจังหวัดในเขตที่รับผิดชอบ นอกจากนั้นเนี่ยยังรับผิดชอบในเรื่องการกำกับดูแลผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับ ซึ่งซึ่งจะปฏิบัติดูแลกำกับแทนเนี่ยช่วยทางคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าว่ามีการปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ ซึ่งตอนนี้จะมีผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดขึ้นมาด้วยนะ
ค่ะแล้วแล้วบทบาทหน้าที่ของผู้ตรวจการที่บอกว่าในส่วนของจังหวัดก็มีด้วยเป็นผู้ตรวจการประจำจังหวัดต้องทำอะไรเหรอคะ
คือผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยเป็นเป็นบุคคลภายนอก ที่เราจะมีการสรรหามา แล้วก็มีการขึ้นบัญชีเอาไว้ห้าปี นะครับแล้วก็เวลาที่มีการเลือกตั้งสสหรือว่ามีการเลือกสวหรือว่ามีการเลือกตั้ง อบจเทศบาลอบตอะไรเนี่ย ก็กกตก็อาจจะแต่งตั้งให้มาช่วย ช่วยในการตรวจสอบการทำงานของ ของในพื้นที่นะครับ โดยโดยแต่ละจังหวัดเนี่ยเราจะส่งผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดไปเนี่ยไม่เท่ากัน บางจังหวัดก็ห้าคนบางจังหวัดก็หกบางจังหวัดก็เจ็ดบางจังหวัดก็ก็แปดคนในการเข้าไปตรวจสอบการ เลือกตั้งนะครับว่าว่ามีการ เป็นไปโดยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับ เอ่อแล้วก็ตรวจสอบการเลือกตั้งว่าไม่ให้ให้การเลือกตั้งมีการทุจริตการเลือกตั้ง ซึ่งประเด็นแรกหน้าที่หลักของของผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ย จะต้องตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็อาจจะประกอบไปด้วย ถ้าเป็นเลือกตั้งสสก็เป็นกกตเขตเป็นผอเขต เป็นกกตของท้องถิ่นกกตของเทศบาลกกตของอบจ กกตของอบตต่างๆเนี่ยว่า มีการทำหน้าที่เนี่ยเป็นไปตามกฎหมายกำหนดหรือไม่ตามที่ระเบียบกำหนดหรือไม่ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะตรวจสอบในส่วนของเจ้าที่รัฐ ที่เกี่ยวข้องว่ามีการวางตัวเป็นกลางหรือไม่มีการใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานเข้าไปช่วยเหลือผู้สมัครคนใดหรือไม่ นะครับเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ย จะต้องถ้าพบการกระทำความผิด หรือว่ามีการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือระเบียบเนี่ย ก็จะรายงานให้คณะกรรมการการเลือกตั้งทราบโดยตรงเลยครับ อันนี้เป็นเป็นหน้าที่ในส่วนส่วนการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ครับ ส่วนหน้าที่ที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการตรวจสอบผู้สมัครนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบผู้สมัครแล้วก็ผู้ใดที่ ที่เข้ามาสมัครเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ว่ามีการกระทำผิดกฎหมาย เกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองหรือเปล่า นะครับหรือว่ามีการกระทำที่เป็นเหตุให้การเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมหรือเปล่าหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า ประเด็นนี้ก็อาจจะตรวจสอบในเรื่องของการหาเสียง ของผู้สมัครซึ่งผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยก็จะประจำอยู่ในพื้นที่ ทำงานลักษณะคล้ายๆกับการแฝงตัว อยู่ในพื้นที่แต่ละจังหวัด แล้วก็จะลงไปในพื้นที่ไปตรวจสอบว่าการหาเสียงเนี่ย มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือไม่ มีการจัดเลี้ยงหรือไม่มีการแจกเงินหรือไม่นะครับก็จะใช้ระบบของการติดตามเฝ้าระวังเฝ้าดูส่วนส่วนในวันเลือกตั้งเนี่ยจริงๆแล้วผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ย ก็จะต้องไปไปดูในวันเลือกตั้งด้วยนะครับว่าว่าในการลงคะแนนเนี่ยมีเหตุการณ์ใดที่ผิดปกติหรือไม่ นะครับจะมีเหตุการณ์ใดที่ที่ทุจริตการเลือกตั้งหรือไม่ก็ต้องลงไปตรวจสอบหมด นะครับก็ลงไปดูในในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะใช้ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยเป็นคนทำทำงานในส่วนนี้ครับ
อืมค่ะ แล้วก็ในส่วนของการทำงานของผู้ตรวจการประจำจังหวัดนั้นก็คือจะถือว่าไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ไม่ไม่ครับไม่ได้เป็นพนักงานประจำของเราแต่ว่าเป็นบุคคลที่เราสรรหาจากบุคคลภายนอก
อ่า ค่ะ
นะครับแล้วขึ้นบัญชีเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็จับฉลากจับฉลากเพื่อไปทำงานในพื้นที่กันครับ
อ๋อค่ะแล้วในส่วนของภารกิจล่ะคะเวลาทำงานนะคะจะต้องทำงานร่วมกับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยังไงบ้างอะคะ
ครับในส่วนนี้เนี่ยผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ย จะมีสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดคอยช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งซึ่งในส่วนนี้เราก็จะมีชุดเคลื่อนที่เร็ว นะครับแล้วก็มีพนักงานสืบสวนไต่สวนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย เป็นเป็นผู้สนับสนุนในการทำงานก็ทำงานร่วมกัน ซึ่งซึ่งเวลามีปัญหาเกิดเหตุเนี่ยชุดเคลื่อนที่เร็วกับผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยก็จะออกไปทำงานร่วมกัน นะครับถ้าถ้ามีเหตุตรงไหนพบว่ามีการกระทำผิดตรงไหนเนี่ย ก็จะลงไปในพื้นที่ นะครับหากพบการกระทำความผิดก็จะมีการ ตรวจค้นจับกุมตามกฎหมายนะครับเพื่อนำส่งพนักงานสอบสวนต่อไป
อืมค่ะ และอย่างในช่วงนี้ค่ะก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งจะเกิดขึ้นนะคะและใกล้ๆที่จะถึงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลนะคะว-วิธีการในการทำงานของผู้ตรวจกับสำนักงานเราจะต้องทำงานร่วมมือกันในในมุมไหนยังไง
เทศบาล ในส่วนของผู้ตรวจของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งซึ่งเหมือนกับเป็นข้าราชการประจำเนี่ย ก็จะต้องลงไปในพื้นที่จังหวัดที่รับผิดชอบ และก็ต้องไป ชี้แจงภารกิจ นะครับที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยต้องปฏิบัติ นะครับแล้วก็มีมี ปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ยก็ต้องชี้แจงแล้วให้คำแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาข้อกฎหมายปัญหาเรื่องในการปฏิบัติงานต่างๆก็จะต้องลงไปในพื้นที่ ร่วมร่วมกับ พนักงานนะครับซึ่งก็เป็นเป็นงานที่ต้อง ต้องติดตามการทำงานของของแต่ละสำนักงานโดยตลอดครับว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง
อืมค่ะ และเรื่องของการให้องค์ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งผู้สมัครและผู้มาใช้สิทธิ์เขตเลือกตั้งต่างๆตรงนี้ค่ะใครเป็นคนขับเคลื่อนเหรอคะ
ครับในส่วนนี้เนี่ย ภารกิจในเรื่องการให้ความรู้เนี่ยก็จะมีโครงการของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยจะจะจะแจ้งไปยังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด นะครับโดยอาจจะเป็นโครงการเป็นงบประมาณลงมา จากนั้นเนี่ยทีมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นคนให้ความรู้ นะครับความรู้กับ กับประชาชนในพื้นที่ให้ความรู้กับกลุ่มเครือข่ายต่างๆนะครับแล้วก็ให้ความรู้กับกลุ่มจะมีสภปตเนี่ยซึ่งเป็นศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ทุกตำบล นะครับให้ความรู้เสร็จเนี่ยเขาก็จะไปขยายผลในพื้นที่ นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราจะมีพันธมิตรเครือข่ายของเราไม่ว่าจะเป็นอสม ไม่ว่าจะเป็นกมนะครับไม่ว่าจะเป็น ท้องถิ่นเองก็ตามเนี่ยก็จะมีทีมวิทยากรที่เราอบรมไปแล้วนะครับแล้วก็ให้ความรู้เข้าไป ซึ่งเขาก็จะไปขยายผลในพื้นที่ของเขาได้ครับอันนี้อันนี้เราก็ทำอยู่แล้วครับ
ค่ะ แล้วกรณีของ การแพร่สถา เอ่อ การแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด สิบเก้า การเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการเลือกตั้งนั้น มีความพร้อมในเรื่องใดที่ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่บ้างคะ
ในส่วนของมาตรการโควิดเนี่ยก็การเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยที่ผ่านมาและไม่ว่าตอนนี้ของเทศบาลเองก็ตามเนี่ย เราเรามีการออกแบบหน่วยเลือกตั้งนะครับว่า ให้มีหน่วยพิเศษ หมายถึงว่าหน่วยเลือกตั้งปกติแล้วเนี่ยจะตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมาอีกหน่วยหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันกับหน่วยปกตินั่นเอง <coughs> เพื่อเพื่อให้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนหน่วยพิเศษได้ นั่นก็คือหมายถึงว่าเวลาก่อนที่จะเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งเนี่ย เราจะมีอสม เป็นหน่วยคัดกรองหน้าหน่วย นะครับวัดอุณหภูมิหน้าหน่วยถ้าเกิดว่าอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ย นะครับเราก็จะให้เข้าใช้สิทธิ์ในหน่วยเลือกตั้งพิเศษซึ่งจะจัดไว้ต่างหาก นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย กรรมการเอง กรรมการเองก็จะเอาหีบบัตร ไปให้ในส่วนของผู้เลือกตั้งเนี่ยหย่อนลงไปในหีบบัตรเลือกตั้งซึ่งเป็นหน่วยต่างหากแต่ว่ายังไงก็ตามในก่อนเข้าหน่วยเนี่ยเราจะ วัดอุณหภูมิเสร็จ ล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วเข้าไปในหน่วย นะครับหลังจากเซ็นชื่อแล้วเนี่ยเราก็ใช้เจลแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งหลังจากลงคะแนนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้เจลแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหน่วยปกติที่เราใช้เนี่ยเวลาคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยประมาณสักสิบถึงยี่สิบคนเนี่ยเราก็จะให้กรรมการประจำหน่วยเนี่ย ใช้แอลกอฮอล์เนี่ยไปทำความสะอาดที่คูหาเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งนะครับประมาณสิบถึงยี่สิบคนเนี่ยถึงทำความสะอาดครั้งหนึ่ง ส่วนส่วนหน้าหน่วยเนี่ยเราก็จะมีอสมคอยดูอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ ให้เจลแอลกอฮอล์ ส่วนการใส่แมสนะครับเพราะว่าในการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยเราจะให้ทุกคนเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ใส่ใส่แมสก็คือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา แล้วก็ใส่เข้าไปกรณีที่ไม่มีแมสเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ให้เอาแมสมาจากบ้าน นะครับหรือว่าถ้าหาไม่ได้เนี่ยเราก็อาจจะ ใช้แมสสำรองที่แต่ละหน่วยอาจจะมีการเตรียมมาไว้เพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนนะครับในการใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับ เองก็ตามในที่เราเคยเลือกตั้งมาตอนช่วงตั้งซ่อมสมุทรปราการเองเนี่ย
ค่ะ
ก็มีคนอุณหภูมิสูง สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยก็ไม่กี่คนครับ
อืม ค่ะ หน้าหน่วยเลือกตั้งกับภายในหน่วยเลือกตั้งนี่มีการควบคุมดูแลกันยังไงบ้างคะ
เออก็คือจะมีเจลเจลอยู่ทั้งหมดสี่ขวด ก่อนเข้าหนึ่งขวดนะครับตรงที่เซ็นชื่อหนึ่งขวด ตรงที่หน่วยพิเศษหนึ่งขวดตอนที่เราออกมาจากหน่วยอีกหนึ่งขวดตอนนั้นเราจะล้างเราจะใช้เจลแอลกอฮอล์เช็ดมือเนี่ยประมาณสี่ครั้ง
อืม โอ้ เยอะเลย
ประมาณสี่ครั้งใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เหรอ
สี่ครั้ง
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่มีปัญหาในเรื่องของการลงคะแนนครับ แล้วก็ทุกคนก็ใส่หน้ากากอนามัยหมดครับแล้วก็กรรมการประจำหน่วยเนี่ยก็จะใส่ถุงมือครับที่ผ่านมาเราใช้ถุงมือหมด
อืม ค่ะ มีเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่ แล้วเราก็พยายามปลูกฝังให้กับประชาชนได้ทราบกันนะคะ กับการที่เวลามีการเลือกตั้งเกิดขึ้น อยากให้ท่านไปใช้สิทธิ์ เพราะมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ที่ พอครั้งที่แล้วไม่ไปใช้สิทธิ์ มาใช้สิทธิ์ครั้งนี้คุณได้สิทธิ์คืน ตอนนี้มันเปลี่ยนไป
ครับ
มันเป็นคำว่าถูกจำกัดสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ก็อยากให้อธิบายคำนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ช่วยเชิญชวนประชาชนให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันน่าจะดีกว่า เชิญเลยค่ะ
ในเรื่องของการถูกสิทธิ์เนี่ยจะบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ว่าถ้าไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยจะต้องถูกจำกัดสิทธิ์ ฉะนั้นการถูกจำกัดสิทธิ์เนี่ยมีทั้งถูกจำกัดสิทธิ์กรณีไม่ไปเลือกตั้งสส ถูกจำกัดสิทธิ์ไม่ไปเลือกสวถูกจำกัดสิทธิ์ไม่ไปเลือกของอบจ หรือถูกจำกัดสิทธิ์เพราะไม่เลือกตั้งเทศบาล นะครับซึ่งวิธีการจำกัดสิทธิ์เนี่ยเมื่อก่อนก็คือเมื่อเสียสิทธิ์เมื่อก่อนนะครับแต่สิทธิ์คราวหน้าเนี่ยได้สิทธิ์คืนทันทีแต่รอบนี้ไม่ใช่ครับ การจำกัดสิทธิ์เนี่ยจะกำหนดสิทธิ์ครั้งละสองปีครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่ไปเลือกตั้งสสครั้งที่แล้ว ท่านไม่ได้ไปเลือก ท่านจะถูกจำกัดสิทธิ์อยู่สองปีครับ พอรอบนี้เนี่ยท่านปรากฏว่าท่านไม่ไปเลือกนายกอบจอีก บัญชีจำกัดสิทธิ์ของนายกอบจก็จะถูกจำกัดสิทธิ์สองปีอีกครับ ถ้าเกิดปรากฏว่าไม่ไปเลือกเทศบาลอีกก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ของเทศบาลอีกสองปี สิทธิ์จะได้คืนต่อเมื่อครบสองปีครับ ฉะนั้นเนี่ยฉะนั้นเนี่ยการไปเลือกครั้งต่อไปไม่ใช่ว่าจะได้สิทธิ์คืนมานะครับ ต้องไปเลือกทุกครั้งถึงไม่ถูกจำกัดสิทธิ์แต่ไงก็ตามเนี่ยก็สามารถแจ้งเหตุได้ เออต้องแจ้งเหตุก่อนเลือกตั้งเจ็ดวันและหลังเลือกตั้งเจ็ดวันถ้าเป็นเหตุอันสมควรเนี่ยก็จะไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ซึ่งการถูกจำกัดสิทธิ์เนี่ยนำมาปัญหาเยอะมากครับตอนนี้เนื่องจากว่า มีการเช่น เลือกตั้งรอบที่แล้วสสเนี่ย ท่านได้ไปเลือกตั้งถูกจำกัดสิทธิ์สองปี นะครับ ปรากฏว่าท่านมาสมัครเป็นสมาชิก สภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยของอบจเทศบาลเนี่ย ก็จะสมัครไม่ได้ครับ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยเมื่อถูกจำกัดสิทธิ์แล้วเนี่ยจะสมัครเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้ครับจะสมัครรับเลือกตั้งรับเลือกเป็นสวก็ไม่ได้ครับ จะมาสมัครเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็สมัครไม่ได้ครับ นะครับจะไปเข้าชื่อให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นก็ถอดถอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านเป็นอยากไปเป็นข้าราชการการเมืองนะครับถ้าท่านไม่ไปเลือกตั้งถูกจำกัดสิทธิ์เนี่ยท่านก็ไปเป็นข้าราชการการเมืองไม่ได้ครับจะไปเป็นจะไปเป็นรัฐมนตรีไปเป็น ผู้ช่วยรัฐมนตรีเป็นรอง เอ่อเลขานุการเกี่ยวกับทางการเมืองเนี่ยก็ไม่ได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยรอบนี้เนี่ยจะเขียนเพิ่มมาคือในเรื่องของการไปดำรงตำแหน่ง เป็นรองผู้บริหารท้องถิ่นเช่นท่านถูกจำกัดสิทธิ์อยู่ท่านจะไปเป็นรองนายกอบตก็ไม่ได้จะเป็นรองนายกเทศมนตรีก็ไม่ได้จะเป็นรองไม่ได้เลย จะเป็นเลขานุการผู้บริหารก็ไม่ได้ จะเป็นผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นก็ไม่ได้จะไปเป็นประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นก็เป็นไม่ได้นะครับคณะที่ปรึกษาก็ไม่ได้ หรือว่าจะไปอยู่ฝ่ายสภาเป็นเลขานุการสภาเลขานุการประธานสภาท้องถิ่นก็ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็ ปรากฏว่าการสมัครของสมาชิกสภาเทศบาลรอบนี้ กับกับนายกเทศมนตรีของเทศบาลรอบนี้เนี่ย มีคนที่ถูกจำกัดสิทธิ์เนี่ยมายื่นใบสมัครเยอะ นะครับแล้วปัญหาที่ตามมาคือว่าจะต้องมีการดำเนินคดีอาญากับคนเหล่านี้ เพราะว่าตามกฎหมายบอกว่าผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิสมัครและมาสมัครเนี่ย จะต้องถูกดำเนินคดีอาญาอีกฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนว่า ถ้าใครจะลงเล่นการเมืองทั้งไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรก็ตามเนี่ย ควรจะต้องไปใช้สิทธิ์นะครับถ้าใช้สิทธิ์ไม่ได้ต้องแจ้งเหตุไม่งั้นเนี่ยท่านจะจะสมัครทางด้านการเมืองไม่ได้เลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านสมัครไม่ได้ปัจจุบันสิทธิ์ท่านมาสมัครอีกท่านต้องโดนดำเนินคดีอาญาอีกครับ
ค่ะ อันนี้จำเป็นที่จะต้องศึกษาเรื่องของการย้ายทะเบียนบ้าน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็สอบถามกันมาเยอะนะคะ จริงๆแล้วการย้ายบ้านในช่วงที่มีการเลือกตั้งต้องตรวจสอบช่วงของเวลา เวลาที่ท่านจะได้ใช้ในเรื่องของการ เอ่อ สถานที่ที่ท่านจะต้องเลือกตั้งต้องเป็นไปตามทะเบียนบ้านยังไงคะ
ก็คือในส่วนนี้เลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยกับสสนั้นแตกต่างกัน เพราะว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของสสเนี่ยมีชื่อในทะเบียนบ้านเก้าสิบวัน ก็สามารถเลือกตั้งได้แล้วครับ แต่ว่าเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับจะต้องมีชื่อติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปี คือต้องติดต่อกันนะครับไม่น้อยหนึ่งปีนับถึงวันเลือกตั้ง ฉะนั้นปัญหาว่าถ้าท่านมีชื่ออยู่ในเขต เอ่อเทศบาลใดเทศบาลหนึ่งเนี่ย แล้วท่านย้ายออกจากเทศบาลนั้น ไปอยู่เทศบาลอื่นหรือไปที่อบตอื่นเนี่ย คือท่านจะหายจากจากเทศบาลนั้นทันทีถ้าท่านย้ายไปที่ใหม่เนี่ยไม่ถึงหนึ่งปี ท่านก็หมดสิทธิ์เลือกเลยครับ จะเลือกเทศบาลที่ท่านไปอยู่ใหม่ก็ไม่ได้ จะเลือกอบตที่ท่านไปอยู่ใหม่ก็ไม่ได้เพราะท่านอยู่ไม่ครบหนึ่งปีครับ ฉะนั้นเนี่ยท่านต้องมีชื่ออยู่ในเขตเขตองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยอย่างน้อยต้องหนึ่งปีติดต่อกันครับถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้ง ฉะนั้นรอบที่แล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาว่านายกอบจเนี่ยบางคนเนี่ยย้ายทะเบียนบ้านออกไปแล้วแล้วไม่ย้ายข้ามจังหวัด อ่าอย่างเงี้ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะที่จะเลือก เออเลยทั้งทั้ง เลือกนายกถ้าข้ามจังหวัดนะครับไม่มีสิทธิ์เลือกนายกและสมาชิกเลย แต่กรณีที่ของของยกตัวอย่างเทศบาล เทศบาลนะครับ ถ้าเทศบาลของท่านเนี่ยมีสองเขตเลือกตั้งเป็นเขตหนึ่งกับเขตสอง ท่านย้ายภายในเขตเทศบาลนะครับ จากเขตหนึ่งไปเขตสองอย่างนี้นะครับสมมติยกตัวอย่าง ท่านก็จะมีสิทธิ์เลือกนายก เทศมนตรีเนี่ยที่เขตสองอย่างเดียว ถ้าท่านจะเลือกสมาชิกเนี่ยท่านต้องกลับไปเลือกที่ ที่ที่เขตเดิมก็ต้องไปขอเพิ่มชื่อที่เขตเดิมคือเขตหนึ่ง นะครับถึงจะมีสิทธิ์เลือกสมาชิก ฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะปรากฏว่าจะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งบางคนเนี่ยมีสิทธิ์เลือกเฉพาะนายกอย่างเดียว แต่เลือกสมาชิกไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับเพราะว่า ย้ายไปที่ใหม่เนี่ยไม่ครบปีครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ที่มีปัญหาเยอะมากครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ทั้งในส่วนของประชาชน แล้วก็ในส่วนขององค์กรที่เกี่ยวข้องนะคะจำเป็นที่จะต้องช่วยกันศึกษาแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ มีบางอย่างในกฎหมายที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไป ท่านจะใช้ความคุ้นชินจากการที่เคยเลือกตั้งแบบนั้นมา เขตเลือกตั้งของฉันเป็นแบบนี้คราวที่แล้วฉันมี เอ่อ ฉันมีผู้ที่จะต้องการกี่คนกี่คน อันนี้อาจจะไม่ได้นะ ต้องทำการบ้านกันใหม่นิดนึง เพราะว่าบางทีบางเขตเนี่ยก็มีการยกระดับขึ้นมาเป็นเทศบาลระดับสูงขึ้นสูงขึ้น เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพื้นที่ในการเลือกตั้งและจำนวนคนในการเลือกตั้งขึ้นมาด้วยนะคะ เอ่อ มีอะไรอยากจะฝากไว้ทิ้งท้ายไหมคะท่านวีระเชิญเลยค่ะ
ครับในการเลือกตั้งของท้องถิ่นรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยอยู่ใกล้ชิดประชาชน แล้วก็สามารถจะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้เพราะฉะนั้นอยากให้ออกไปเลือก คนที่คิดว่าเป็นคนที่ดีนะครับเป็นคนที่เก่งมีความรู้ความสามารถในการที่จะมาพัฒนาบ้านบ้านของเราเองได้นะครับ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิที่เลือกตั้งครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรของเรานะคะ ท่านวีระยี่แพรผู้ตรวจการสำนักผู้ตรวจการของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยในวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะและนั่นเป็นเสียงของคุณวีระยี่แพรผู้ตรวจการสำนักผู้ตรวจการของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ ในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ แล้วเราจะมีช่วงของคำศัพท์เลือกตั้งมาฝากกันอีกสักครู่ค่ะ
เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสกับกกตตอน เทศบาลตำบล
นี่นี่นี่ปลัดไก่เทศบาลเนี่ย เขาแบ่งประเภทกันยังไงคะเออแล้วอย่างบ้านเราเป็นเทศบาลตำบลเนี่ยเขาจัดการกันยังไงหรอคะ
ถ้าพูดถึงเทศบาลเนี่ยนะครับเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่งเนี่ยแหละครับเทศบาลตำบลเนี่ยจัดตั้งขึ้นในท้องถิ่นที่มีความเจริญพอสมควรและมีรายได้พอสมควรแก่การปฏิบัติหน้าที่ปกติจะตั้งขึ้นในท้องถิ่นของอำเภอต่างๆที่ไม่ใช่อำเภอเมืองจะมีนายกและสมาชิกสภาเทศบาลที่มาจากการเลือกตั้งสมาชิกเทศบาลมีได้สิบสองคนวาระก็สี่ปี ส่วนนายกซึ่งทำหน้าที่กำกับดูแลก็วาระ สี่ ปีเท่ากันครับ แต่เป็นต่อเนื่องเกิน สอง วาระไม่ได้นะครับ อยากเป็นต่อก็ค่อยมาสมัครใหม่เมื่อพ้น สี่ ปีไปแล้วครับ
แล้วแบบนี้ใครกำกับดูแลเทศบาลตำบลล่ะ
อ้าว ก็ผู้ว่าราชการจังหวัดนะสิครับ ส่วนนายกเทศมนตรีก็ทำหน้าที่กำหนดนโยบายรับผิดชอบในการบริหารครับ
กกต.สุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย
ช่วงคำศัพท์เลือกตั้ง
เข้าสู่ช่วงคำศัพท์เลือกตั้งวันนี้อยู่กับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะคำศัพท์เลือกตั้งที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งฝากมาวันนี้เป็นเรื่องของคำว่าบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะสำหรับคำนี้นะคะในส่วนของผู้อำนวยการทะเบียนกลางตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎรก็จะมีหน้าที่จัดทำบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้งจากทะเบียนรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ถูกต้องตามความเป็นจริงแล้วก็ให้จัดทำจำนวนหกชุดให้เป็นการจัดเป็นรายหน่วยเลือกตั้งโดยเรียงตามลำดับเลขประจำบ้านในแต่ละหน่วยเลือกตั้งสำหรับหน่วยเลือกตั้งในเขตกรุงเทพมหานครในเขตเทศบาลหรือว่าชุมชนหนาแน่นอาจจะแยกออกตามชื่อถนนตรอกซอกซอยแยกคลองหรือแม่น้ำโดยมีการเรียงตามลำดับตัวอักษรและตามลำดับเลขประจำบ้านนะคะบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอย่างน้อยๆเนี่ยค่ะจะต้องมีรายการดังต่อไปนี้ค่ะอย่างเช่นเรื่องของเลขประจำบ้านนะคะเลขประจำตัวประชาชนชื่อนามสกุลนะคะเพศแล้วก็หมายเหตุนี่ก็เป็นเรื่องราวของบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เรานำมาฝากกันค่ะคุณผู้ฟังคะรายการเปิดประตูสู่กกต.มีให้คุณผู้ฟังรับฟังกันเป็นประจำในวันอาทิตย์ช่วงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงวันนี้เวลาหมดแล้วดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ